สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมา อธิบายเรื่องแก๊สท้ายนะครับผม ด้วยแก๊สท้ายนะแล้วก็ปุ่มนะครับผมปุ่มกดแก๊สนะเพราะว่ามี สมาชิกหลายคนถามกันมาเยอะมากเลยนะผมเยอะมากๆเลยทีเดียว คือ เขาถามมีคนถามว่า ปืนแอลกอฮอล์นะผมถ้าทำแก๊สท้ายนี่ต้องวางกลวยแบบไหนข้างในต้องทำอย่างไรอะไรแบบไหนนะผม แล้วก็แก๊สท้ายแก๊สข้างแก๊สหน้าแรงเท่ากันหรือเปล่า อันไหนดีกว่านะครับผม อ่าอันนี้ตอบในความคิดของผมนะ ซึ่งเป็นความคิดของผมเองนะผมผมคิดว่าแก๊สจะอยู่ท้ายข้างหน้าก็เหมือนกันหมดนะครับ สำหรับผมนะครับผม ส่วนเรื่องกลวยนะครับผมเรื่องเรื่องกลวยของระบบแก๊สของผมนะความคิดของผมนะผมปืนของผมนะไม่เกี่ยวกับ อ่าปืนท่านอื่นหรือของใครนะอันนี้อธิบายตาม ความเข้าใจของผมนะครับผม คือ รูกลวยนะผมห้ามเล็กกว่าท่อสามหุนนะครับผมถ้าเล็กกว่าคือแก๊สมันจะ ระบายอากาศออกไม่ทันนะอย่างเรากดแก๊สนะครับผม นี่ครับฟังเสียงนะ เนี่ยลองเอาหน้าหรืออะไรไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ย คือลมมันจะออกแรงนะผมถ้ารูกลวยเล็กกว่าสามหุนนะ พอเราเรากดแก๊สอากาศมันก็จะไปพร้อมกับแก๊สนะครับผมโดยการผ่านรูเข้ารูอากาศนะ ไปนะผมถ้ารูเล็กกว่าสามหุนอากาศมันจะดันแบบไปช้านะผมจะดันไม่ทันอ่ะ แล้วก็ต้องกดแก๊สนานกดแก๊สหลายๆรอบนะครับผม ถ้ารูกลวยสามหุนมือคือมันกำลังดีนะผมแบบว่าระบายแก๊สทันอยู่นะครับ อ่าครับผมไม่ว่าแก๊สท้ายแก๊สหน้าแก๊สหลังข้างในนะผมปืนสามารถทำเหมือนกันหมดนะผมของผมนะ ครับผมไม่ต้องกลวยก็วางเหมือนที่ผมเคยสอนไปเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่แก๊สเราสามารถเอาไว้ข้างหลังก็ได้ไว้ข้างหน้าก็ได้หรือไว้ข้างๆก็ได้แล้วแต่เราชอบเลย ครับผมส่วนท้าย พันท้ายนะผม อ่าวิธีจับ พันท้ายออกสำหรับปืนผมนะเพราะมันใช้กาวร้อนอย่างเดียวนะผมถ้าจับอย่างนี้บิด มันก็อาจจะหักได้นะ อ่าเราจับตรงโคนนี้ครับผมนี่ครับ นี่ครับผม ดึงออกมา อ่าครับผมปืนแอลกอฮอล์ไอ้ปืนแอลกอฮอล์ผม ปืนระบบแก๊สผมก็เรียกว่าปืนแอลกอฮอล์นะแค่เราเอามาพลิกแพลงเป็นแก๊สเฉยๆนะก็เลยเป็นปืนแอลกอฮอล์ระบบแก๊สนะครับผม อ่า ครับผมปืนระบบแก๊สแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องมีหัวพ่นแก๊สนะครับถ้าใครไม่เคยดูก็ กดมุมฝานี้ครับที่เป็นสีเทาๆนะครับผมกดเข้าไปดูได้นะวิธีการทำหัวพ่นแก๊สนะครับ โดยการใช้เข็มฉีดยานะ อ่าครับผม ส่วนพันท้ายนะครับผมก็มีคนถามกันมาหลายคนมากเลยนะผมว่า ไอ้แผ่นๆอย่างเงี้ยเอามาจากไหนนะครับผมแล้วท่ออันนี้ขนาดเท่าไหร่นะ อ่าไอ้เป็นแผ่นอย่างงี้ผมก็ ใช้ท่อกลมๆนะครับผมผมใช้ท่อขนาด ขนาดสองนิ้วนะผมตัวบางนะ ท่อสองนิ้วตัวบางนะผมมาตัด ตัดแบบสองดอกสองท่านนี้เนี่ยตัดประมาณนี้แล้วกะความยาวแล้วเอาความยาวขนาดไหนนะผม แล้วก็ใช้เอาเลื่อยครับผมเลื่อยเลื่อยเนี่ย เลื่อยออกนะครับ แล้วก็ใช้เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนผมไม่มีเครื่องเป่าลมร้อนนะผมก็ใช้ลนกับเตาแก๊สนะครับผม พอลนกับเตาแก๊สเสร็จแล้วก็หาอะไร แผ่นกระเบื้องหรืออะไรก็ได้เป็นแบนๆนะตั้งไว้ข้างล่างอันนึงแล้วก็ ข้างบนก็ใช้แบบว่าเอาอะไรแบะๆออกนะผมแล้วก็ใช้มีดเอ้ยแล้วก็ใช้แผ่นกระเบื้องครับนะเพื่อให้มันเรียบเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีเครื่องเป่าลมร้อนก็ง่ายนะ อ่าเครื่องเป่าลมร้อนจะง่ายมากนะผมแต่เตาแก๊สก็ใช้ได้นะผมก็ ลนโดยไม่มีรอยไหม้นะครับผมเตาแก๊สก็เคยใช้อยู่นะ คลิปก่อนๆก็ ผมลบไปหมดแล้วครับผมเลยไม่ได้ดูกันเลยว่าเป็นแบบไหนนะ อ่าครับผมส่วนการรีดแผ่น พี วี ซี ก็ ถ้าใครอยากดูก็อย่าลืมนะผมกดอยู่มุมนี้นะผมผมจะขึ้นมาให้นะผมก็เคยทำคลิปสอนไว้แล้ว อ่าครับผมถ้ามันยังไม่มีขึ้นแสดงว่าผมยังไม่ได้เอาขึ้นมานะเพราะว่ามันต้องทำกับคอมนะครับ อ่าส่วนท่อที่สวมกับกระป๋องแก๊สนะครับผมเป็นท่อนิ้วสองนะถ้าเราใช้หนา สิบสามจุดห้า นะผมมันจะ ฟิตกว่านี้นะครับแต่ผมใช้เป็น แปดจุดห้า นะ อ่าถามว่าทำไมถึงใช้ แปดจุดห้า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม จะว่าประหยัดก็ไม่ใช่นะผมว่า ผมแบบยังไงอะ อย่างกับบนวาล์วหกหุนเนี่ย อ่าผมก็หาวิธีสวมมาให้มันฟิตได้พอดีนะถ้าผมใช้กับ สิบสามจุดห้า ผมก็ต้องมาคิดใหม่มาคิดแปลงใหม่อีกนะผมว่ามันจะสวมได้พอดีหรือเปล่าหรือต้องหาได้มาสวมอีกนะ แต่ผมใช้เป็น แปดจุดห้า ดีกว่านะครับ ส่วนรูนี้นะครับผมเจาะไว้ทำไมนะผม เพื่อให้อากาศมันเข้านะครับผมเนี่ย เวลาเรากดแก๊สนะผมแก๊สมันจะดึงอากาศเข้าไปผ่านรูพวกนี้นะครับผม ถ้าเราไม่เจาะรูมันก็อากาศก็จะไม่สามารถไหลผ่านไปได้นะ ครับผมเราก็ต้องเจาะรูไว้นะครับ ส่วนรู หัวพ่นแก๊สก็จะมีสอนนะผมคลิปที่ผมได้เคยทำไปนะครับ อ่ามาคุยกันเรื่องปุ่มนะผมปุ่มมัน อ่าเมื่อก่อนนะผมมันก็จะเป็นรูอย่างนี้นะผมก็ใส่แก๊สไปแบบ อย่างนี้เลยนะผมแบบว่าไม่ต้องทำปุ่มนะปรากฏว่ามันกดยากนะครับผม นิ้วมันต้องเข้าไปลึกนะผมกดยากมาก ผมก็เลยคิดค้นปุ่มขึ้นมา อ่าครับผมเพราะว่านี่ครับ ตูดกระป๋องแก๊สมันบุบเข้าไปข้างในนะครับผมทำให้เรากดได้ยากขึ้น ครับผมถ้าเป็นแก๊สอีกรุ่นนึงตูดมันจะเรียบอย่างนั้นยังพอใช้ได้นะครับผมง่ายนะ แต่ผมก็เลยคิดค้นปุ่มขึ้นมานะผมปุ่มนี่ครับ ซ้อนหนาเตอะเลยนะผม ก็ทำไปแบบมั่วๆนะครับ อ่า การทำปุ่มนะครับผม คือปุ่มไอไอวงกลมเนี่ยครับผมที่มันเป็นรูตรงนี้ก็ไม่ได้อะไรนะผมผมใช้โฮซอเจาะนะครับผมมันก็เลยมีรูด้วย ถ้าไม่มีรูตรงนี้ก็อาจจะสวยกว่า สวยกว่านี้นะครับ อ่าครับผมท่อที่เราต้องมาตัดเป็นวงกลมขนาดนี้ต้องใช้ ท่อนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วนะผมหนา สิบสามจุดห้า นะ ถ้าเป็นท่อนิ้วสองหรือ หนึ่งนิ้วหนา สิบสามจุดห้า มันจะบางกว่านะครับ อันนี้ผมใช้ท่อตาช้างนะครับผมหนา สิบสามจุดห้า นะครับผม ขนาดนิ้วครึ่ง ตอนนี้ก็หมดแล้วผมว่าจะไปซื้อใหม่เลยยังไม่ไปซื้อเลยนะผมท่อนิ้วครึ่งหนา สิบสามจุดห้า ก็คือท่อหนา สิบสามจุดห้า ผมก็มาทำรางจับกล้องนะผมแล้วก็มาทำปุ่มเนี่ยแหละ หมดแล้วก็ได้ทดลองทำกับ เจ้าบูพับไปหลายๆกระบอกนะผมก็เลยหมดเลย ตอนแรกก็ซื้อมามันเหลือเยอะไงก็เลยใช้แบบทิ้งเละเทะเลย พอหมดแล้วก็ซวยเลยครับผมไม่มีใช้เลย อ่าครับผมยังขายึดกล้องอย่างนี้นะครับผม ก็ใช้ท่อ สิบสามจุดห้า นะเพื่อมันจะความแข็งนะครับผม และยิ่งตรงนี้ด้วยนะครับนี่นี่ ต้องใช้ท่อ สิบสามจุดห้า เลยนะเพื่อมันจะหนานะผม แล้วก็ทำเป็นบ่ารับได้อย่างดีนะครับ ข้อ สิบสามจุดห้า ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับผม แต่ตอนนั้นผมแบบคิดว่าไม่ค่อยได้ใช้อะไรก็เลยมาใช้แบบเละเทะนะ อ่าครับผมนอกเรื่องมาเยอะ อ่าครับผมเราเอาโฮซอเจาะนะผมขนาด โฮซอนะผมเอาแบบที่มัน สามารถเข้ากันได้นะผมนี่เอาเข้าได้แบบฟิตๆนะครับไม่ได้ดูสวยนะ เมื่อเราตัดเป็นวงกลมแล้วนะครับผมแล้วก็ตัดแผ่น พี วี ซี นะขนาด อ่าถ้าเราชอบแบบมันท้ายยาวๆนะผมแล้วก็หาอะไรรองให้มันยาวๆขึ้นอีกก็ได้นะผมเพื่อมันท้ายยาวๆนะ อันนี้ที่ผมทำมันท้ายสั้นคือปืนตัวนี้นะผม ส่วนมากจะเอาไปติดกล้องนะถ้ามันท้ายสั้นๆคือกล้องเราก็จะยื่นมาประมาณนี้พอดีนะผมจะดูสวยนะครับเวลาเราเล็งนะผมมันจะพอดีนะพอดีกับตาเราเลยถ้าเราใส่กับสโคปนะครับผม อ่าครับผมพอตัดเป็นวงกลมเสร็จก็มาแปะนะผมแปะไอ้ข้างหลังนี่ขอต้องเอาให้ใหญ่กว่าปุ่มนะครับเพื่อมันจะล็อกไม่ให้ปุ่มไหลออกมานะผมก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่าครับผมมันก็จะปุดๆออกมาประมาณนี้นะแล้วปุ่มจะไม่สามารถร่วงลงมาได้เพราะว่า มันจะติดไอ้ขอบขอบข้างในนี้ข้างในนี้นะครับนี่ อ่าครับผมมันก็จะสามารถ ทำเป็นปุ่มกดให้เราได้อย่างดีเลย นี่ครับผม นี่เวลาเรากดก็ยุบไปถ้าเราไม่ใช้ท่อหนา สิบสามจุดห้า นะเวลาเรากดปุ๊บปุ่มมันจะเข้าไปขัดนะครับผม มันจะเข้าไปขัดกันอยู่งี้มันก็ทำให้แก๊สค้างนะครับผม ถ้าเป็นท่อหนา สิบสามจุดห้า มันจะไม่มีค้างแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวมาลองดู วิธีการใส่นะผมก็เคยบอกไปหลายๆคลิปนะครับผมบอกไปหลายคลิปมากเลย คือเอาแก๊สใส่กับหัวพ่นก่อนนะครับผมนี่นี่ใส่ไปมันก็จะล็อกอยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็เอาพันท้ายนี่ครับผมสวมขึ้นไป อ่าครับผมตรงนี้ถ้ามันฝืดมากนะครับผมใช้เอาจาระบีทานะ เพื่อจะได้แบบกำลังดีนะผม อ่าใส่เข้าไปให้จมนะ อ่าครับผมถ้าปุ่มถ้าเราใส่ไปจมแล้วแบบปุ่มมันยังค้างอยู่อย่างนี้นะครับผมแล้วก็สามารถ อ่าตอกหัวพ่นแก๊สให้เลื่อนเข้าไปข้างในอีกได้นะผมเพื่อจะไม่ให้แก๊สมันแบบ ค้างนะครับ หรือว่าถ้าไอ้นี่มันยุบได้นะผมตัวนี้มันจะต้องพอดีเลยครับผมแบบ อย่าให้มันยุบได้นะครับเนี่ยมันจะแบบ มันพอดีกันนะครับผม เนี่ยอย่าให้มันคลอนเข้าไปได้นะครับผมเพื่อเวลาเรากดแก๊ส เนี่ย มันก็ปุ่มจะไม่ค้างนะผมถ้าไอ้ตัวนี้มันขยอนกับขยับขึ้นลงได้นะผมเวลาเรากดแก๊สมันก็จะค้างนะ เพราะมันจะเข้าไปขัดกันนะผม ก็มีประมาณนี้นะครับผม ส่วนแก๊สท้ายนะ ก็อธิบายไปแบบคร่าวๆนะผมส่วนวิธีการสอนทำนั้นผม คงไม่ไม่ว่างสอนนะหรือถ้าว่างๆหรือมีโอกาสก็จะสอนทำก็ได้นะผม แต่อธิบายขนาดนี้ก็น่าจะเข้าใจนะ อ่าครับผมไม่ว่าแก๊สข้างแก๊สหน้าแก๊สหลังผมว่าความแรงมันเท่ากันนะครับ เพราะว่าผมก็มีหลายรุ่นเลยนะผมปืนของผมนะก็มีแก๊สท้ายแก๊สข้างแก๊สหน้านะผม ที่ผมได้เคยเคยทำมา ครับผมมันก็ ความแรงก็พอหากินได้นะผมนี่กด ประมาณนี้ครับผม อ่าปืนตัวนี้ก็เพิ่งเสร็จนะครับผมยังไม่ลองยิงเลย ก็เดี๋ยวมาลองยิงกันนะครับ อ่าครับผมมีเป้าตั้งไว้เล่นๆอันนึงนะนี่เอาไว้ลองยิง ครับผมจะยิงขวดนะครับผมขวดใสๆ ครับผมลูกสิบสองมิลแรงนะผมแรงมาก ผมว่าปืนแอลกอฮอล์นี่เหมาะกับลูกสิบสองมิลสุดแล้วนะครับ สำหรับความคิดของผมนะ เดี๋ยวมาลองดูกันอีกทีนึง ไหนวะมองไม่เห็นผมใช้กล้องหน้านะผมมันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ลูกแก้วนะผมสิบสองมิล กดแก๊สตรงท้าย ผมไม่มีการค้างนะผม แล้วก็ยิง ครับผมลองดูอีกสักนัดหนึ่ง อ่าครับผมข้องอนะครับ ข้องอฟ้ามันจะเล็งยากนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสันนะ ถ้าเรายิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็รู้เองนะผมว่าต้องเล็งเผื่อประมาณไหนอะไรยังไง แต่ส่วนมาก ผมใช้กล้องนะครับผมจะเป็นสันยังไง หรือถ้าใส่เก็บเสียงก็ไม่เป็นไรนะครับผม อ่าวิธีการใส่ เอ่อส่วนวิธีการใส่ ขายึดกล้องหรือการถอดประกอบเดี๋ยวติดตามในคลิปหน้านะครับผม ส่วนคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับผมสำหรับแก๊สท้ายที่คนอยากรู้ว่าปุ่มทำยังไงนะ พันท้ายทำยังไงนะครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ อ่าครับผมถ้าสนใจจะสอบถามอีกนะครับผมสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับผม ไอ ดี ไลน์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม อ่าส่วนใครอยากจะดูผลงานหรืออะไรใหม่ๆ หรือ การทำอะไรงี้ก็สามารถแอดเฟซมาได้นะครับผมก็โพสต์อัปเดตงานอยู่เรื่อยๆนะครับ ว่ามาทำในรูปแบบไหนนะครับผม อ่าครับผมอย่าถ้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกด กระดิ่งหรือระฆังนะผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ